Okay, let's go.
แต่คนล้างทอง
คนร่างทอง
อืม
ก็คือ มีคนมาปิดทองอะ ทำบุญ
อันนี้ต้องขำไหมหรือไงอย่างน้อยอย่างน้อย อันนี้คือวันนี้ออกงานคนเดียว
ใช่ไม่คนเดียวมีคนเพียบเลยครับแต่ว่าบ้านบ้านบ้านผมมาคนเดียว
เอาไม่ชวนพี่วอร์มาด้วยหรอหรือว่าเป็นคนละตัวกันหรือไง
อาจจะ อาจจะอาจจะอาจจะขึ้นอยู่กับลูกค้า ครับ
เออเป็นเป็นไงบ้างคะงานการช่วงนี้ครับคุณคะ
เรื่อยๆครับอยาก เหมือนจะได้พักนะแต่ก็ไม่ ทุกวันเลยครับ
เออ เห็นมีโปรเจกต์ผุดออกมาตลอดเลยนี่
อาจจะผู้จัดการไม่ชอบให้ว่างเท่าไหร่
เออแล้ว
เราก็ยินดีเราก็ยินดีทำงานครับเริ่มเริ่มเริ่ม
มี
balance เวลางานได้หมดแล้ว
เออมีโต้แย้งบ้างไหมว่าเออขอพักหน่อยอะไรหรืออะไรเงี้ย
happy ก็จะมีลงในปฏิทิน Google
เลยเหรอ
ใช่ใช่ว่าวันนี้ขอหยุดอะไรเงี้ย
เออ
แล้วผมก็งงว่าที่ผ่านมา ทำไมถึงผมลงหยุดไปแล้วถึงให้ผมทำ
เขาแต่ว่ามันหยุดที่ลงไปแล้วแต่เราก็ยังมีงาน
ซึ่งผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมลงปฏิทินตัวเอง มาตลอดเป็นปี
เออ
ต้องปรับโหมดว่าเป็นปฏิทินรวมก่อน
เออให้มันแชร์กัน
ใช่ก็เอ๊ะทำไมเราลงแล้วก็ถึงมาทำให้เราทำงานไม่อยากเถียงไงเป็นเด็กดีอะ
อ๋อ เออเออ
แล้วก็มาคุยเอ้าพี่ไม่เห็นที่ผมลงเหรอ
เออ
ไม่เห็นนะ อ๋อผมไม่ได้ปัก
ลงเป็น private ของตัวเองคนเดียว
ใช่
อันนี้ก็คือเพิ่งรู้เลย
เพิ่งรู้ไม่นานก็เลยโอ้ทำไมถึงเข้าใจแล้วเข้าใจละ
โอ้ เออตอนนั้นบอกว่ามีน้ำหูน้ำตาไหลเลยเพราะว่าแบบเสียใจมากเพราะว่า มันไม่ได้แชร์ calendar กัน
เสียใจมากคือเกือบจะบาดหมางกันเฮ้ยทำไมหยามมันหยุดเราอย่างนี้อ๋อไม่ใช่เราเราไม่ฉลาดเอง
เออ เออ แล้วตอนนั้นเราแสดงอาการยังไงครับพอรู้ว่ามันผิดที่เราเอง
ก็แบบเมื่อกี้ฮะเอาเหรอนี่ผมทำมาเป็นปีเลยนะเนี่ยก็ว่าอยู่ทำไมถึงถึงเอาวันหยุดเราไป
เออ เออ
อ๋อเข้าใจละ
แต่ตอนนี้โอเคเขา
โอเคโอเคเขาก็
เช็คแล้วว่ามันมีการแชร์กันเกิดขึ้น
เช็คมีการแชร์เขาก็จะถามว่า อ่ะวันนี้มีงานนี้เข้ามาวันหยุดจะทำไหม
เออ
อ๋อทำครับพี่นี่มีการคุยกันเกิดขึ้น
เออ เออ
หรือว่าเพราะมันงานเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่ามีมที่มันเกิดขึ้น
เออ
มันก็เลยมีการต่อจ้างงานให้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นไปได้ครับแต่ก็ก็ยินดีใจดีใจเรื่องมีมแสดงว่าคนทั่วประเทศไทยเอ็นดูเรา
เราเราภูมิใจหรือว่าเรามีความยังไงถึงกับโพสต์อัดอั้นขนาดนั้น
เออ อืม
แรกๆคือกะเกษียณไง
เออ
อ่า
คือกะรวยเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
ห้าร้อยล้านนะนะ
ใช่ผมกะห้าร้อยล้านแล้วก็ ช่วยเหลือคนได้ด้วยอะไรเงี้ยอืมแต่
อืม
เออ
ว่าโอเค เข้ารัฐบาลไม่ได้เข้าเรา
<laughs>
เออก็เลยผมก็เลยนี่แหละมาร่วมงานบิวเทียมมา
เออ
ก็ยังต้องทำงานงงงๆเหมือนเดิม
อะไร ทำงานเหมือนเดิมครับวันหยุดก็อาจจะต้องเถียงกันเหมือนเดิม
เออ อ่ะมันเป็นยังไงบ้างพอเห็นมีมตัวเองใน X แล้วแต่ละรูปที่มันโผล่มาคือ
อืม
ไอ้ร่างทองชุดทองในงานคอนเสิร์ตอะโอเคคนชื่นชม
อ่า
แต่ไอ้หน้าที่มันแต่ละหน้าที่มันโผล่ออกมามัน
อืม
ก็มีชาวเน็ตโต้แย้งว่าเป็นคนถ่ายลงเองนี่จะไปฟ้องอะไรเขาได้อะไรอย่างนี้
เออเออเออ
เอาหลักฐานมาอยู่กับมือเรา
ก็ใช่ก็เป็นคนถ่ายเองด้วยเพราะว่ามักจะเกิดเหตุการณ์แบบ เช่น ร้านปิดห้าโมง
อืม
อืม
ผมไปถึงห้าโมงหนึ่งนาทีอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ก็เลย ถ่ายรูป moment นะตอนนั้นเกิด
อ่า
อ่
ขึ้น
เกิดเกิดแต่กับเราอย่าง
า
เกิดแต่กับเราเลยแบบนี้แล้วเขาก็เอา
เงี้ยเหรอ
ไปใส่เท็กซ์ไปใส่อะไรต่างๆแต่จริงๆก็ดีใจนะดีใจที่ทำให้พี่ๆเขาอารมณ์ดีได้
อืม
เออ
ในส่วนเราอะ
ค่อนข้าง mass ในวงกว้าง
แล้วในส่วนเรา
เออ
ก็ถือว่าเป็นการเสียสละที่คุ้มค่า
เออ
เออ
ผมทุกข์คนเดียวคนอื่นมีความสุข
ไม่แต่เราเห็นเราพยายามต้านแล้วนี่พยายามจะแชร์ว่าเออคลิปอย่างนี้ภาพหล่อๆแบบนี้ของผมแชร์ไปสิครับหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ก็จริงก็จริงมีมีมีพี่
คือพยายามต้านแล้ว
Netflix มาเล่นด้วยไม่น่าเชื่อจริง
เออ เออเป็นยังไง
เออ
ๆไม่น่าเชื่อเขาก็ยังแซวเรา
เหมือน
เออ
ผมก็เลยบอกว่าพี่ก็แชร์ผมหล่อๆบ้างแหม
เดิม
เออ
ไม่
เออ
ก็เลยแบบ เล่นๆกัน
เออ
แต่เขาก็ไม่แชร์นะ
จริงๆ จริงๆเราอยากให้แชร์แบบไหนรูปเราหล่อๆในมุมไหนที่เรารู้สึกว่าหยินบอกว่าเอ้ยเนี่ยรูปเนี้ยควรจะแบบ mass หรือว่าควรจะแบบ
อืม
ติดเทรนด์ดีกว่ารูปแบบมองบนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าผมผมเฮ้ยยุง
ไม่ใช่ยุงโดรน
ไม่ใช่ยู
ยุงอย่างนั้นเนาะ
อ่ะ
อืม
ได้หมดเลยได้หมดเลยผมผมจริงๆผมไม่ไม่ห่วงหล่อสักเท่าไหร่
เออ เออจริงปะเนี่ย
หรือว่าพื้นพื้นฐานมันได้อยู่แล้ว รูปไหนออกไปมันก็หล่อ
ไม่ห่วงจริงพี่ไม่ห่วงเลยแบบว่าไม่ค่อยแอคเท่าไหร่
เออ
แต่เมื่อกี้จะเก่งนิดนึงนะร่วมเฟรม
เออเออเอาแต่ว่าเป็นคนไม่ติดหล่อเลย
อาจจะ ไม่ติดไม่ติดหล่อ
นี่วันนี้ถ้าร่วมงานถ้าวันนี้คือลบหน้าอะไรก็สามารถได้
ผมทำได้แต่ว่าแบรนด์โอเคไหม แบรนด์แบรนด์โอเคผมก็ได้
เออ
เออ
ผมได้หมดเลย
อ่ะย้อน ย้อนกลับมาเมื่อกี้บอกว่าอยากจะมีแสดงว่าเราตั้งเป้ากระจายเกษียณไว้จริงหรือว่ามันเป็นแค่มุก
จากเกษียณ
ถ้าห้าร้อยล้านผมก็เสียเลยเสียดายไม่ได้
อ่า
เออ
ก็เลยอ่ะยืดเวลาเกษียณไปก่อน
อ่า
จริงไม่ได้เรามีเป้าถ้าสมมติเรามีเงินห้าร้อยล้านปุ๊บเราจะเกษียณเลยเหรอ
น่า
แล้วถ้าเรามันไม่ถึงสักทีเราไม่ทำงานจนเจ็ดสิบแปดสิบเลยหยิบ
ว่างั้นแหละพี่ <laughs> ผมทำไปเรื่อยๆไม่หรอกจริงๆคือผมผมอยากเกษียณไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเกษียณอยากเป็นอิสระทางการเงินอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ก็ระหว่างทำงานก็ศึกษาไปด้วยว่าเราทำไงบ้างก็ทำหลายๆอย่างอย่างล่าสุดก็เนี่ยแหละก็เปิด
เออ อ่า
ขายเสื้อผ้าอยู่ข้างหลังนี่เองครับ
เหมือน อ๋ อเป็นแบรนด์ของตัวเองเลย
X and Freak ใช่ใช่ใช่ เป็นแบรนด์ของผมเองคือเมื่อก่อนขายออนไลน์ครับ
อ๋อ อ่า
แล้วก็ทางทีมงานบอกว่าอยากมาลุย หน้าร้านบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ผมมาขัดแย้งแทบตายเลยนะขนาดเราเป็น
เออ
ซี อี โอ นะ
อ่ะไม่มีอำนาจเหรอมีมีแค่ตำแหน่ง
เออเออ
ก็ยังประชาธิปไตย
อ่
เออ
คนอื่นเขา
า
เออ
เขาอยากทำงานแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็บอกว่าไม่เราจะไปเสียค่าเช่าทำไมเราจะ
อืม
ในเมื่อยุคมันเปลี่ยนไปแล้วคนก็ขี้เกียจช้อปปิ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าออนไลน์ดีที่สุดแล้ว
อืม อืม
ทีมก็แบบว่าออนไลน์มันมาสักพักนึงแล้วอยากลองอะไรใหม่ๆ ก็เลยเนี่ยแหละมีการจับมือกันกับแบรนด์ฟรี
เออ
พอได้ลองแล้วมันเป็นเป็นยังไงบ้างนี่เปิดมากี่เดือนนะ
เพิ่งเปิดได้วันเดียวครับเมื่อวานนี้เอง
เอาเปิด
เหรอเหรอแล้ววันนี้ไปตรวจกิจการยัง
ยังไม่ได้ตรวจเลยครับมาบิว
เอาเดี๋ยว
อ๋อ
เดียม
จะพาสื่อมวลชนไปเปิดร้านตรง
แต่ยังเปิดนะ
จริงๆเปิดอยู่ฮะ
วันนี้ร้านเปิด
ชื่อร้านอะไรนะชื่อร้านอะไรนะอยู่ตรงไหนนะ
ตึกฟรีครับข้างหลังนี่เองซอยเจ็ด
อ๋อขายอะไร
อ๋อ
ใช่ใช่ขายก็เป็นคอลเลคชันใหม่ครับเสื้อผ้า
บ้างมีอะไรบ้างเสื้อผ้ามีอะไรบ้าง เออ
ก็เป็น X กับเขาเพราะว่าแบรนด์เราคล้ายๆกันเป็น street
อ่า
คล้ายๆกันแล้วก็ เขาเขา เหมือนดิวไปเล่นๆอะไรเงี้ยว่าอาจจะไม่เอาด้วยซ้ำ
เออ
แต่ว่าเขาชื่นชอบแบบอุ้ยแบบแบรนด์ทำรูปสวยจังเลยแบรนด์ผมอะไรเงี้ยก็เลย
เออเออ
อ่ะ เราก็คิดว่ามันก็น่าจะได้ข้อดีของแต่ละแบรนด์มาร่วมมือกันก็เลยจับมือกันครั้งนี้ครับ
อืม อ่า
เข้าเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
ก็ช่วยขายของอ่ะ
ช่วยไง tie-in สินค้าไง
เอออันนี้เป็นธุร
tie-in tie-in ครับ
เออ
ธุรกิจแบบจริงจังธุรกิจแรก
จริงจังเลยคือวันที่คุยงานอ่ะทีมผมดิวด้วยนะเพราะว่าผม
ของยิน อืม
introvert ปกติอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าในฐานะ ซี อี โอ เราก็ต้องไปคุยไปให้เขาเห็นหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ทีมผมมีประมาณสี่คนนะสี่ห้าคน
อ่า
แล้วคุยงานกันครั้งแรกที่ซอยแถวๆนี้แหละ
เออเออ
เขาน่าจะประมาณสิบ
โอ้
เข้ามา ซี อี โอ พูดศัพท์เทคนิคมากแบบว่าเออผมว่าแบรนด์เราน่าจะมีการเออภาษาอังกฤษ
อืม เออ
ผมก็ ครับ
เข้าใจ
แปลว่าอะไร
เออเขาพูดภาษาแบบการตลาดพูดอะไรเงี้ยเนาะเออ
เขาพูดเขาใช่เขาพูดแล้วก็มีเปิดสไลด์เปิด พี ดี เอฟ แบบว่าเออเครือของแบรนด์เรามีนี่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 เดี๋ยวเราจะเป็นอันนี้มันก็
เออ
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วแล้วแล้วทางเรามีอะไรนำเสนอกลับไป
ยิ่งใหญ่ ยิ้ม
อ๋อรอยยิ้มยิ้มสยาม
เราเป็นรอยยิ้มสยามครับมอบรอยยิ้ม
อ๋อเขาแพ้รอยยิ้มเราก็เลย
ใช
ร่วมด้วยเล่ย
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละเออ
ก็คือเป็นธุรกิจที่แตกลายอันใหม่
แตกลายอันใหม่กันหนึ่งก็
เออ ก็ยืนยันว่าเรายังไม่เกษียณ
ยังไม่เกษียณครับผมไม่ได้เป้าห้าร้อยล้าน
เออ
ไม่เพราะหลายคนยังมองว่าคู่เราก็ยังไปได้ต่อในทุกๆปีแม้คู่อื่นจะเกิดใหม่แต่คู่เราก็ยังแบบ
อืม
มาดึงกระแสได้ทุกปลายปี
พี่อย่าพูดอย่างนี้คือผมว่าเราอะถ้าเกิดเทียบว่าคนอื่นเขาจะวิ่งแข่งกันในราชมังอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวผมวิ่งอยู่สวนลุม
ทำไมอ่ะ
เราไม่แข่งกับใครครับ
อ่า
เราจะเดินกันอยู่ที่สวนลุม
เราเป็นตัวของตัวเอง
คน คนอื่นอยากทำอะไรทำเลยครับแบบว่าผมสนับสนุนนะไม่
เออ
อ่า
ไม่มองใครเป็นศัตรูเลยผมสนับสนุนทุกคนแล้วก็
เออ
เออเออ
ทุกคนอยากทำงานตรงนี้ก็ขอให้เต็มที่กับทุกงานแล้วก็
เออ
ขอให้แบรนด์รักทุกคนมีเส้นทางตัวเองครับแต่ผมอยู่นอกเส้นทาง
เออ เออ นอกลู่นอกทางไปหน่อย
ผมผมอยู่นอกลู่นอกทางครับ
มันก็เลยทำให้เราได้อยู่ในอิงกระแสตลอด
แล้วแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนเลือกเสพผลงานครับก็ถ้าอยากได้หล่อๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ทางนี้
เออ
อ่า
เออ
แล้วของเราไปทางไหน
อาจจะ เราเราได้ทุกทาง
เราวาไรตี้แล้วแต่แล้วแต่
ใช่
feel
นี่ผมนั่งสัมภาษณ์ได้ไหม
เออตอนนี้กระจกนะมันมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่รู้สึกว่าคู่เรายังแบบว่า ยังอยู่ในที่ติด top five ตลอดเวลาเพราะคนพูดถึงว่าเออนี่
อืม
ผมรู้สึกว่า เราเริ่มต้น มาอาจจะทุลักทุเลนิดนึงครับทางมันอาจจะแคบเพราะว่าเออทำไมแรกๆคนถามว่าทำไมไม่เสิร์ฟจิ้นเลยไม่ทำอะไรเลยไม่จับมือกันไม่ไม่กอดกันสักทีแฟนๆก็หลุดหายไปหมดแล้วเนี่ยทำไมไม่เอาใจ
อืม อ่า เออ
เราก็คุยกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่เป็นไรหรอกเราเราเรา happy ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าความสัมพันธ์มันคือเรื่องจริง
อืม
เราเราเป็นเพื่อนพี่น้องกันจริงๆเรารักกันจริงๆเลยเราก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นให้รู้สึกว่ารักกันอะไรเงี้ยต่อให้ไม่ทำก็ก็ยืนยันว่าเรารักกันจริงๆหวังดีต่อกันมาตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ก็เลยไม่จำเป็นต้องทำอะไรพวกนั้นก็เลยทำให้มีแฟนๆแน่นขึ้นยอมรับจากตรงนี้มากขึ้นแล้วก็แน่นจากภาพลักษณ์ตลกบ้างไม่จริงจังไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยเขาก็เลยอาจจะชื่นชอบตรงนี้ดูไม่กดดันดี
อืม
เออ
ดูเหมือนเหมือนเอามีมผมไปได้ในทุกๆวันอะไรอย่างนี้
เออ
อืม
ก็ happy ก็เหนียวแน่นก็ดีใจครับ
ก็เลยอยู่กับเรามาโดยตลอดจนทุกวันนี้
ใช่ผมก็เลยวิ่งอยู่สวนลุม
แต่เราบอกเราจะอยู่กับเขาไปเจ็ดสิบปีเลยนะ
ได้
เสียงดูอ่อยแล้ว
ได้เลยก็ก็
ถ้าเจ็ดสิบปีต้องเดินแล้วนะไม่วิ่งแล้วสวนลุมอ่ะ
รถเข็นแล้วครับพี่
โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับพี่หยิ่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหมือนเอาเหมือนเอาอันนี้มาเองสปอตไลท์